ที่อาคารภาควิชาอาหารและบริการคณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีศูนย์สามพร้าว นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม ประกวดทำอาหาร Street Food สร้างอาชีพ Season 2 ระดับภาค โครงการอบรมวิชาชีพตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน การทำอาหารพร้อมทาน ภายใต้โครงการคืนคนดีสู่สังคม ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.คณิสรา ทันสุนทรสกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี นางวรัญญาภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานี นายมนตรีธีรพัฒน์พรหมทสาร ประธานอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดอุดรธานีร่วมให้การต้อนรับค่ะ โดยชมรมอาสาสมัครคุมประพฤติภาค 4 ร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติในสังกัดสำนักงานคุมประพฤติเขต 4 จำนวน 12 จังหวัด 15 สำนักงาน ได้กำหนดจัดกิจกรรมการประกวดการทำอาหาร Street Food สร้างอาชีพ Season 2 ระดับภาค โดยมีทีมที่ชนะการประกวดประเภทอาหารคาวและอาหารหวานในระดับจังหวัดรวมจำนวน 30 ทีม เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ค่ะ ทางนี้กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรม ได้มีนโยบายในการสนับสนุนให้ผู้กระทำผิดที่อยู่ในความดูแลของกรมประพฤติได้รับโอกาสการสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อให้สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ และไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก โดยกระบวนการส่งเสริมการฝึกอาชีพส่งเสริมให้มีงานทำและแสวงหาตลาดการสร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดความมั่นคงในชีวิต โดยหวังให้การส่งเสริมพัฒนาด้านอาชีพแก่ผู้ที่เคยกระทำผิด จะเป็นกลไกสำคัญค่ะที่ช่วยขับเคลื่อนการคืนคนดีสู่สังคมอย่างครบวงจรและยั่งยืน ซึ่งจะส่งผลให้สามารถลดการกระทำผิดซ้ำ สังคมมีความสงบสุข ประชาชนได้รับความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตค่ะ